และคุณคิดว่าความสุขนั้นเท่ากับความสำเร็จคุณสามารถที่จะมีความสุขได้ณตอนนี้เลย โดยที่บางคนอาจจะบอกว่ามีเงินร้อยล้านแล้วฉันจะมีความสุข หรือมีเงินสิบล้านฉันจะมีความสุข ถูกลอตเตอรี่แล้วฉันจะมีความสุขนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ามีบ้านหลังใหญ่ ขนาดราคาเท่านี้ฉันจะมีความสุขมากขึ้น มีรถสีนี้ยี่ห้อนี้แบบนี้เลยเนี่ยฉันจะมีความสุขมากขึ้น มีแฟนแบบนี้หน้าตาแบบนี้ตรงสเปคเลย ก็อาจจะทำให้ฉันน่ะมีความสุขมากขึ้นนะ ถ้าลูกของฉันเป็นนิสัยแบบนี้เขาเป็นแบบนี้เนี่ยก็ฉันก็อาจจะมีความสุขมากขึ้น สามีฉันเป็นแบบนี้ ฉันอาจจะมีความสุขมากขึ้น คุณรู้ไหมคะว่ากฎของธรรมชาติเนี่ยมันเป็นกฎของการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่คงอยู่ถาวร แม้กระทั่งความคิดของมนุษย์เองก็แล้วแต่ ดังนั้นเราไม่สามารถเอาความสุขของเราไปวางไว้กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่คุณเอาความสุขของคุณไปไว้กับอิทธิพลภายนอก มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยตามหาความสุขนั้นไม่เจอก็ได้นะคะ แต่หญิงจะบอกว่าความยอดเยี่ยมของการที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ณตอนนี้เลย ไม่ต้องรอให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วคุณถึงจะมีความสุข แต่ความสุขความสำเร็จของคุณเนี่ยเกิดขึ้นได้นะตอนนี้เลยก็คือว่าคุณเอาอิทธิพลเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวเอง คุณเป็นผู้ผลิตความสุขของคุณเองได้ คุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่คุณมีความสุข มันจะเป็นคลื่นนะคะ พลังงานเนี่ยที่มันแผ่ซ่านออกไป ความสุขของคุณอ่ะที่มันเกิดจากภายในของคุณ ที่มันมีความสุขทุกวันทุกวันโดยที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก ความสุขเหล่านี้จะไปดึงเอาสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งภายนอกที่คุณต้องการนะคะ เข้ามาหาคุณทำให้คุณเนี่ยสำเร็จเร็วมากขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข คุณก็จะได้รับความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์โศกเศร้าเสียใจ คุณก็จะได้รับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยโศกเศร้าเสียใจผิดหวัง มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หากคุณอยากเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณเอง ให้คุณอยู่กับปัจจุบัน และให้คุณมีความสุขภายในตัวเอง ให้คุณรู้เลยว่าคุณคือคนที่สามารถผลิตความสุขของคุณเองได้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่โดดเด่น คุณก็จะกลายเป็นคนที่แตกต่าง และสิ่งนี้นะคะมันคือคำว่า personal brand ความเป็นเอกลักษณ์ของคุณนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนี่ย มีจุดยืนเป็นของตัวเองชัดเจน คุณจะกลายเป็นคนที่น่าสนใจ และคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กนะคะ ที่ดึงดูดผู้คนดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาหาคุณได้อย่างพลั่งพลูเลยค่ะ รักตัวเองทุกวัน ชื่นชมตัวเองทุกวัน ใส่ภาษาบวกให้กับตัวเองทุกวัน จะใส่ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองเนี่ย คุณต้องดูว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่ทำให้คุณ รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้นะคะมาต่อยอดกับงานของคุณได้ ต่อยอดกับบางสิ่งบางอย่างของคุณได้ที่ทำให้คุณดีขึ้นทุกวันทุกวัน อยากมีความสุขต้องพูดในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น อยากมีความสุขต้องคิดแต่เรื่องที่คุณต้องการเท่านั้น อยากมีความสุข คุณก็ต้องเสพสื่อข่าว ที่มันทำให้คุณเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น มีความสุขมากขึ้นค่ะหญิงอยากเห็นคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย แล้วก็มีความสุขค่ะ